ค่ะทุกคนก็จะมารีวิวของที่เราได้มากันนะคะ ก่อนแรกก็จะเป็นพัดเลยค่ะ พัดข้าวเหนียวหนึ่งบาทนะ ต่อไปเป็นเอ่มเขาเรียกว่า เป็นโมเดลของ ตัวการ์ตูนเอ่มโปเกมอนนะคะ ตัวละห้าบาท เราก็ซื้อมาอันนี้เป็นบุรุษไปรษณีย์ เอามาเล่นกันได้ส่วนอันนี้แม่เราเลือกเป็นค้างคาวเพราะว่าเราไปดูค้างคาวอันนี้เราเลือกเอง แล้ว นี่พ่อฉันพ่อเลือกเป็น อีบุยวิวัฒนาการนะคะ ต่อไป อันนี้เลยค่ะ มันก็จะถุงใหญ่นิดนึง ตดตด เป็นตังอะเสียงดังตะแตะ อุ้ยเยอะมากแป๊บนึงนะคะดู สัวฮอลอุ้ย ของหล่นอีก เรามาตัวนี้กันดีกว่าเราจะไม่มองกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าไม่มอง อืมพอไหมหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ซ้ำแทบหมด ใครเอานะเดี๋ยวเราขาย อ่ะการเราขายจ้ะ ใครเอา ต่อไป อันนี้ หรืออันนี้กับอันนี้ เอ่อการ์ดกับพัดซื้อร้านเดียวกันแต่อันนี้ฟังไม่ใช่ร้านเดียวกันอีกต่อไปละจ้า พี่เขาขายดีมาก หกอันหนึ่งร้อยสามอันห้าสิบ นี่เราซื้อเป็นกิฟต์มา แบบนี้มีลูกเล่นแล้วก็ กิฟต์มีลูกเล่นอีก นะคะ ต่อไปอันนี้เราก็จะเอาไปฝากอาของเรานะ แต่อันนี้มาห้อยเป็นพวงกุญแจแฟ้มการ์ดแล้วก็อันนี้ก็มาห้อยอันนี้เอาไปห้อยไปโรงเรียนจ้ะ มาเอากันดีกว่าก่อนแรกก็จะเป็นแฟ้มนี้นะคะ แฟ้มนี้ก็จะใส่เป็นอันนี้เพราะว่าเราตั้งใจเลือกมา ว่าจะต้องเป็นอันนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่า บ้านเราก็มันไม่ได้สงบอะไรหรอก นี่ใส่ได้แล้ว เป็นไง เลิศ เออ ต่อไปเป็น orange ค่ะอีกแล้ว Oh my god อันนี้เป็นสีส้มแต่ไม่มีสีส้มแล้วก็เลยเอาสีฟ้ามาจ้ะ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆแล้วสีฟ้ามันซ้ำมาก โอ้ยเจ็บ
นี่ค่ะนี่ค่ะ ไหวไหม
โอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวเป็นบุรุษไปรษณีย์แป๊บ อืบโอ้ย ทำไมปวดได้ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเราขอทำอะไรแป๊บ โอ้ย เจ็บ อ้าย เออ โอเค มาแล้ว เป็นจังหวะเสียงดังต่อแตะ หมุนไปทางไหน เราจะไปตรงนี้แล้วเราก็จะใส่ เข้าไปใส่ยากมากอ่ะ อ่าฮะ
ใส่
โอ้ยใส่ไม่ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวเราไปใส่ก่อนนะคะ อ่ะฝากใส่ ใส่ในรูนี้นะ น้ำ โอเคทุกคน ก่อนที่เราจะรอมัน แกะนะคะแล้วก็จะมาเดินนี้กัน นี่ กิฟ น่ารักเวอร์ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ น่ารักเวอร์เบอร์สิบ มาทุกคนเรามาดูกัน สภาพน้อง Orange ไม่แอล Orange Cat ดูสิ สวยเวอร์ ทุกคนหันมาดูข้างบนดิ โอเคทุกคน แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย